ความสบายๆแบบไหนบ้างมีในเมืองไทยแต่ไม่มีในเมืองจีนค่ะวันอาทิตย์อยู่ในเมืองไทยวันอาทิตย์ร้านค้าร้านอาหารหลายแห่งจะปิดใช่ไหมคะไม่เปิดบริการเลยเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องยอดขายมากใช่ไหมคะแต่อยู่ที่จีนวันอาทิตย์ไม่มีร้านไหนปิดเลยเพราะว่าวันนั้นคือวันขายดีมากเลยแล้วอยู่ที่ไทยโรงเรียนส่วนใหญ่เลิกเรียนประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งใช่ไหมคะหลังเลิกเรียนนักเรียนไปว่ายน้ำได้ไปเล่นกีฬาได้ใช่ไหมคะแต่อยู่ที่จีนโรงเรียนส่วนใหญ่เลิกเรียนประมาณ5 โมงครึ่งเลยแล้วหลังเลิกเรียนนักเรียนกลับบ้านก็ต้องทำการบ้านอีกนะคะแล้วที่สามคืออยู่ที่ไทยคนไทยไม่ค่อยชอบทำโอทีใช่ไหมคะวันหยุดก็เยอะมากใช่ไหมแต่อยู่ที่จีนอ่ะคนจีนส่วนใหญ่ต้องทำโอทีเลยแล้ววันหยุดก็น้อยกว่าด้วยเลยแล้วคุณคิดว่ามีอะไรบ้างอีกไหมคะ